จะเจออะไรวะแม่ง YGG จริงปะเนี่ยหรือว่าตั้งชื่อหลอกเดี๋ยวดู เราจะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็เริ่มละ ตายหมายถึงผมมาตายไอ้สัตว์ เอาจริงดิเมื่อกี้ก็ตึงชิบหายเลยคราวนี้จะมาเจอทีมงานเลยเหรอ พี่ YGG แม่งโอ้โหเครื่องดื่มจัดเต็ม อุ้ยนี่ไงทำลายตรงนี้เลย เปิดกล่องก่อน ซีดมาก เออพี่ YGG จะรอดไหม เฮ้ยยาอุ้ยแม่งวาร์ปละ ได้ยินแวบๆว่าวาร์ปเอ้ากล่องไม่ได้อยู่ตรงนี้สักอันเลยแท่นอยู่ตรงนี้ อุ้ยผีอยู่ตรงนู้นเหรอแม่งโอเคมีคนรู้งานกดโทรศัพท์ให้หน่อยดี โอ้โหทำลายหมดเลยนี่ไงกล่องอยู่ตรงนี้ เฮ้ยได้ทูบพอดีเลยเดี๋ยวเพิ่งนะเว้ยรอแป๊บ อ๋อไปโอ้ยนี่ไงโยนทูบให้เพื่อนก่อน โอ้ยอย่าติด ทะลุปะเนี่ย อุ้ยแม่งมาแล้วสัส อุ้ยตรงนี้โดนเล่นหมดเลยอ๋อชิบหายพี่ยาม ชิบหายจริงอ่ะชิบหายจริงอ่ะ ไปไหนแล้ววะเอาพี่ยามอุ้ยมา เอ้ยได้ตะปูแล้วไปโซนบนนั้นปะเนี่ย เออ ข้างบนปะ เฮ้ยเอาตะปูให้เพื่อนก่อน เพื่อนจ๋าโอเคไป กล่องน่าจะอยู่ฝั่งนู้นเยอะอยู่โอ้ยไอ้เหี้ย เออออกได้อยู่ไอ้ได้อยู่โอ้ย อะไรวะ มันมีเทคนิค เทคนิค ไม่ได้หรอกกูอยู่ตู้นี้อ่ะ กูอยู่ตู้นี้อ่ะ อู้ไปติดหนึ่ง โอ้โหมาแล้วไอ้เหี้ย แม่งมาจริง อ่ะขอบคุณมาก โอ้ยอยู่ตรงนี้อยู่เลยอุ้ยมันจะบอกพี่บล็อกด้วย ชิบหายแล้ว นี่เขาลางความชิบหาย มาปะ เปิดกล่องเลยโอ้โห โอ้โหไอ้สัตว์แม่ง YGG ปลอมปะเนี่ยถ้า YGG จริงน่าจะตายกันหมดแล้วนั่นน่ะ อุ้ยไอ้สัตว์กะจะ perfect หน่อยจบเลย ได้ทูบอีกถุงโอ้ยแม่งแถวนี้เฟรมแบบนี้ กูได้เวลา ซื้อคอมใหม่แล้วมั้งเนี่ย รอมีตังค์จะซื้อคอมใหม่ก่อนมั้ง เคยเห็นวิธีการเลี้ยงของเขาแม่งยังไงวะเฮ้ยเท่มาก โคตรเท่เอามาเลยไม่เอาดีกว่าเอาไปเล่น แท่นนี่แท่นอยู่ล่างปะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ วิ่งเปลือง stamina มากเอ้าไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยชิปละ โอเคขอบคุณมากโอ้โห ผิด โอ้โหเอ้ยเอาวางให้เอาวางไอ้สัตว์ แม่งเปลือง stamina ฟรีเลย ได้แล้วเรียบร้อยพูดอยู่นี้ไปปัก สวดสักนิดนึงโอ้ยโอ้โหมาช่วง skill check อีกโอ้ยเฮ้ยเปิด โล่ปะ เอ้าเปิดโล่มาจริงด้วยโอ้โห ฮะ เฮ้ยแต่มึง warp อะมึงเข้าสายสิญจน์ไม่ได้หรอก หรือเปล่าดู โดนไปหนึ่ง แล้วก็กูก็ลง ทำไมกูยังไม่ตายวะเนี่ย YGG ถ้าเป็น YGG คนกากๆอย่างผมน่าจะตายแล้วนะ อุ้ยครึ่งหนึ่งละสวยสวย สวยโอ้โห เพื่อความชัวร์ นั่นไงมาจริงด้วยว่าแล้วเพื่อความชัวร์ ลิฟต์อยู่ล่างปะจำได้ว่าลิฟต์อยู่ล่างเด้อเอ้า ไปไหนแล้ววะ โอเคแม่งเพื่อนเล่นรู้งานมากลิฟต์อยู่ล่างหมด โอเค สวย เอ้า จะกะจะไปรับโทรศัพท์หน่อย เฮ้ยอย่าเพิ่งมาตอน skill check นะแม่งแตกก็เสียคะแนน แตกก็เสียโคตรเยอะเลย อุ้ยเพื่อน โชคดีเพื่อน ยูริแป๊บนึงขอสวด อีกนิด อุ้ยยูริไม่น่าเลยยูริ เฮ้ยมีคนเก็บแล้วโอเคสวย แล้วก็91ละ โอ้เรียบร้อยสวยอีก แม่งมา skill check ตอน99แล้วนะโอเค991เรียบร้อยแล้วเพื่อน โอ้ยครึ่งหนึ่งแล้วสวย อุ้ย พลาดเดี๋ยว โอ้โห skill check รัวๆเลย พยายามโยนมาให้ปะเนี่ย สวย เอ้า99แล้วเหรอโอเค เหลือแท่นนู้นสินะ ทำไม record ไปด้วยแล้วเฟรมตกวิ่งมาอย่างนี้ชัดเลย อุ้ยมาเอาแทนด้วย จริงว่ะ warp เอ้า โอ้โหโอ้โห warp เอา ชิบหายแล้วโอ้ my god กูยอมเลยถ้าจะขนาดนี้โอเคไปกูตายคนต่อไปแล้วมั้งเนี่ยลงมาปะ ยังไงลงมาจริงด้วย ลิฟต์ไม่ได้เรียกว่ะ เอาโอ้ยชิบหายแล้วขอโทษไม่น่าลากมาหาเลย โอ้โหชิบหายจริง เฮ้ยเอากูอย่างเดียวว่ะ เอาลิฟต์ลงไปข้างล่างมึงจะคุ้มกว่าโดดป่ะ อย่างน้อยก็ได้ stamina แหละ บอกเลย2จะรอดไหมเนี่ย มาละมาละเอ้ย อ๋อตู้ตรงนี้ไปแล้วโอ้ยแม่งวาร์ปงี้เลยเหรอ เออสวยสวยสวย99เฮ้ยเหลือตรงนี้อันเดียวชิบหายละโอ้ย เฮ้ยพี่ยูริจุดตรงนั้นให้หน่อยผมจะตายห่าแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โห ดูซิจะรอดเปล่า สวยอ๋อไม่โดนอีกแล้วค่ะ ดีนะอะไรกันแตกยังไม่ได้ใช้เลย เสียอุ้ยประคำอันเดียวเออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โดนหนึ่ง โอ้ยพี่ยามบอดี้บล็อก <laughs> พี่ยามประสงค์ร้ายกับผมมันได้ป่าวะเฮ้ยได้อ่ะโอ้โห เขาให้99ประตูเอาไว้เออนั่นแหละระดับ YGG ไม่น่าจะโดนสายสิญจน์นะ เฮ้ยมาแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว บุ้ยกันแตกชิบหายแล้ว พี่ยามกันแตกไปแล้วอ่ะ พี่ยามชิบหายจริงแน่ๆเลย เอ้า เฮ้ยไม่ใช่พี่ยามใครว่ากันแตกเมื่อกี้เห็นประกายกันแตกแวบๆเพื่อนอุ้ยยังไงเพื่อน โดนหนึ่งไปอุ้ย เออโดนโดนโอ้ยโอ้ยชิบหายละ ไอ้เหี้ยกูกันแตกไปแล้ว อุ้ยขอโทษ <laughs> มือมันลั่นแต่กันแตกไปแล้วแม่ง จะโดนเพื่อนด่าปะนี่ <laughs> จะไหวไหมเนี่ย เออนั่นแหละ โอ้โห ดีว่า99ประตูไว้ไม่งั้นไม่รอดเมื่อกี้อะ โอ้โห ดูก่อนว่าทีมงานจริงไหมคงไม่จอดำหรอกมั้ง